ไอ้ข้างหน้าข้างหน้า
สองนี่แล้วอ่ะ
โดน
โอ้สี่ตัวกัน ตัดมีสไนด์ด้วย
เฮ้ยโอ้ตายว่ะเหี้ยนี่ตายละ
โอ้สี่ตัวมีสไนด์ด้วย
อุ้ยโดนผมโดนสไนแล้วผมโดนสไนแล้วคุณน้อง ช่วยหน่อยนะผมปั๊มยาก่อน คุณน้องแอบก่อนแอบก่อน
ห้องขวามาแพ้แล้วนะ ใช่ป่ะ
มันอ้อมมายังอ่ะ มันวิ่งหนีไอ้ว้าอยู่ไหนไอ้ว้า
เฮ้ย ตายหมดเลย
ผมอยู่หลังคุณน้อมเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยสไนแต่จุปุจุปุ ไอ้ว้า
ตัวสองเลย เอาไปบูแม่งเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไหวมั้งคุณดอมสี่ตัว
หนีดีกว่าต้องหนีดีกว่า
ฮะ
เฮ้ยมีซ้ายตัวหนึ่งการมีซ้ายตัวหนึ่งปลาหมอกแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เร็วกัน
ไปเลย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 
วิ่งทางนี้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 มีคนอ้อมเรากันทางนี้
อยู่แล้วเห็นแล้ว
ไปครับ
ตาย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 คุณดอมวิ่งไปวิ่งไป
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาปลาหมอกไว้ให้แล้ว
ไอ้เหี้ยสัตว์เอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ยสมองกูดอกเลย เต่านินจาที่หาย
เฮ้ยหลังวิ่งตามวิ่งตามอ่ะ เอาหยิบก้อนนี้กันก้อนบนอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยโดนยิง
เฮ้ยคุณดอมโดนยิงมาอีก
นอนมานอนมานอนบนนี้ก่อน
เติมเน็ตก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นใหม่ รอแป๊บเดียว
เหี้ยนี่มันเต่านินจานี่หว่าไอ้สัส
ตามมาฆ่าเลยมาวิ่งเหยื่อ